สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะ อยู่กับผม kimojung นะครับ วันนี้อยู่กับวันพุธแล้วนะครับ พรุ่งนี้มีอัปเดตนะ วันนี้ก็เลยมาอัด arena ให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ประมาณสามโมงสี่สิบนะครับ ก็อยู่อันดับเกือบเกือบสามร้อยนะฮะ ปรับมาใช้อีกทีมหนึ่ง เป็นทีมโบราณโบราณนะ ที่ไม่มีลิงนะฮะ ที่ผมใช้มาตั้งนานแล้วนะครับ ก็ไปได้ดีนะ สี่พันหกร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ตอนดูหน่อย ตอนนี้ top ห้าสิบ ไปถึงไหนกันแล้วนะฮะ โอ้ ไป สี่พันเก้าร้อย แล้วนะครับ สี่พันแปดร้อยหกสิบหก top สองร้อย ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ top สองร้อย อยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อยสามสิบหก โอ้ ใกล้ๆกันนะ นะครับ ในลำดับเพื่อนๆนี่ก็ขึ้นมากันดีอยู่นะฮะ เรื่อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใช้ทีมอะไรครับ <coughs> ขอไปครับ เอ่อ ก็ยังใช้เป็นกีพลังหลังนะฮะ คู่กับไทโอนะฮะ ป้องกันการโดนสถานะเบิ้ลเบิ้ลนั่นเองนะครับ ก็คือตายมาเป็น undead เกิดมาก็คือหลุดสถานะนะฮะ ทำให้ต้องโดนสถานะสองรอบนะครับ เหมือนเป็นก๊อกสองนะฮะ ผมเรียกก๊อกสองนะฮะ ก็ไทโอนะครับ ประดับหกดาวดีกว่านี้ไม่มีแล้วครับ มีตาบอดเองฮะ นอกนั้นต้องใส่เป็นสี่ดาวนะ ไอรีนครับ
너희들은 날 섬기게 될 거야.
ดุยดุยก็เกิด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 ด้วยอ่ะโคตรมั่วนะประดับเป็นอัมพาตสี่ดาวนะครับ ลูดี้
빛의 뜻을 섬기는 자.
ประมาณนี้นะฮะ เอส ครับ โอ้ยังไม่ได้เวกเลยนะ เดี๋ยวต้องโดนแล้วล่ะนะฮะ ก็อันนี้ประดับเป็นบล็อกหกดาว ซึ่งจริงมัน value มันเท่ากับห้าดาวเองนะ เป็นของแจกกิจกรรมอะครับ นี่ก็ซัดกันสักห้าแมตช์นะ แล้วเดี๋ยวแถมกิวอสองแมตช์นะครับ แต่กิวอไม่ตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าจบไปแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะ เดี๋ยวดูแล้วกัน เจอคุณ เอ็กซิโร่ครับ เป้าหมายเหมือนเดิมนะ ขอสามสองสี่หนึ่งนะ มาครับ โอ้ ฟาดเจไป ฟาดลูดี้อีกดึงดอก จิ้มเจฟอีกหนึ่งที ตามสเต็ป ฝั่งตรงข้ามมึงกลางโล่ครับ โอ้ นี่เป็นทีมเต็มที่แบบน่ารำคาญสุดๆ เจฟคิดลูดี้นะ เสริมตุ้มเข้าไปด้วยนะฮะ เสริมตุ้มลิง ไม่มีที่ว่างให้เอสครับทีมนี้ครับ ถ้าจะเป็นทีมไม่กี่ทีมที่ไม่ใช้เอสนะ ในชั่วโมงนี้นะ โอ้โห ลูดี้ติดเดท สวนไปครับ ขอหน่อย ขอหน่อย เจ๊เป็นผงไปแล้ว มาแล้วอะสามเป้าโอ้ไม่สะเทือนไม่มีเอส ไม่มีเอสมันจะเบาอะครับ ติด buff ตุ้มครับ stun ก็ไม่ติดด้วยคืออะไรวะ ไม่ติดสักตัว อ้าสไปก็ไม่มีใช่เหรอวะ ตกใจเล็กๆนะโอเคฮะลิงเกิดใหม่ฮะอย่างนี้ late game ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ โอ้ยลูดี้ยังไม่ตายครับ แต่จะโดนลบ buff แล้วตุ้มช็อตไหม ตุ้มช็อตไหม ตุ้มช็อตไปดิเออรอด โดนลูดี้จิ้มแทนหรือเปล่า ขอกลางโลกกันครับ กลางกลับครับโอ้อย่างนี้โดนแล้วมั้ง เหลือ skill เดียวแล้วนี่ ไงต้องโดนแล้วฮะ ติด cooldown อยู่เหรอ จัดให้จ้า ของเราเหลือบานของเราเหลือบาน โอ้แต่คิดเขายังไม่เป็น undead นะ เดี๋ยวตื่นมาศาสตร์แน่นอน มีสิทธิ์ตื่นมาศาสตร์โอ้เอามาพาดแดกนั่นไงจิ้มแล้ว ไม่โดนศาสตร์รอดไปหนึ่งทีเอามาทำอะไรต่อ โหจิ้มโลลูดี้ประโยชน์น้อยสุด เจ้าฉีฟาดดี้โชคดีมีโล่ โอ้โหโดนแถมเรียบร้อยเดทตายห่า ไม่เป็นไรมีก๊อกสอง ผมชอบเอา undead ไว้หลังเพราะมันมีก๊อกสองอย่างเงี้ยนะฮะ จะตีเขาเข้าไหม ไปครับคิดคิดช็อตไหม สั่นสถาน แถม เด้ง turn ซ้ำเลย ชิงความได้เปรียบ อื้อ ชาร์จกลับมาครับ เรียบร้อยหมด turn เอาไปอีกอย่าดูดแรง ดูดเบาๆดูดเบาๆไป แถม แถม แทโอไปแล้ว แทโอไปแต่ที่ดี้ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่เรียบร้อยปรากฏแนวหน้าล่อสามตัว โคตรงงหนึ่งศูนย์ครับ ใช้เวลาพอสมควรนะแมตช์นี้นะแต่ก็ตามเป้านะฮะ แมตช์สองครับ เจอคุณจีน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 มานะฮะ จีนดาวอังคารนะครับ โหเป็นทีมเจฟดี้แต่ทีมนี้มีเอสนะเจฟดี้ลิงนะ เจฟดี้ลิงเอสแทโอกลางโลกลับครับ โดนแถมมาแถมมาแถมกลับเอาสถานะไปแดกด้วย ช็อตไปครับอีกสองตัวติดไหมลิงกับเอสโอ้ติดลิงตัวเดียว เจฟเป่า อือหือเอสน้ำเอสน้ำไม่ ชาร์จไปครับ ทีมไปครับ ครึ่งหลอดไม่ถึง โดนดีเร่งเทิร์น เอ้ยแทโอศาสตร์ทะลุบัฟไม่ดีเร่งเทิร์นไปเหรอ มาครับอันนี้เร่งเทิร์นของจริงแทโอ แทโอโอ โอโดนสะท้อนตายห่าเป็นอันเดนแล้วโดนเร่งเทิร์นโคตร โคตรพอดี เหลือเทิร์นเดียวเลยแทโอผม โอ้ถ้าจะแย่ครับแบบนี้ กีสวนไป กีสวนแล้วซัดซ้ำครับ เจ็บตายซะทีเหลือลิงว่ะ เหลือลิงว่ะลิงไม่ตายนะ โอ้ได้ได้เยอะด้วยลิงได้เยอะด้วยรอบนี้ อืมซิมกี แทโอออกทะลุบัฟปิดท้ายได้ไหมก่อนจะตาย โอ้โหลิงได้อย่างน้อยสี่ตัวครับโอ้โหไม่ได้ออกด้วยทะลุบัฟ แต่เสียไอริน เอาลูดี้ไปจ่อไว้ก่อน เสียเปรียบฮะเดี๋ยวลิงมาแล้วอะถ้าลูดี้กลางโล่ไม่ทันเนี่ย โดนสตันแดกแน่นอน แรงด้วย เทิร์นเดินไวแย่แล้วโอเคกลางโล่ก่อน โดนจิ้มกลับไหม ยังครับ เทิร์นเดินกระจายเลยเดี๋ยวลิงเกิดมาตันแน่นอนนี้ โล่ขาดสี่สิบสามวิฮะ โอ้โหท่านี้ ยังโอเค ยังไหวอยู่หรือเปล่าไหวนะ สวนไป สวนไป โหแต่ยากอะ โดนลิงสี่ห้าตัวแน่นอน นั่นไงตันก่อนขาดสี่วิ เทิร์นมันเดินครับ ครบสูตรเลย โดดไม่ทัน เรียบร้อยโรงเรียนลูดี้ หนึ่งหนึ่งครับโอ้โหแต่ละแมตช์นี้ไม่ง่ายเลยนะ โคตรยื้อ
저분이 제가 필요한 곳 이 있나 요?
เจอคุณ นายเกา ซี เอ็น เอ็กซ์ ว่าไป โอ้ทีมนี้มาแปลกใส่นาจาไม่มีลูดี้นะ โยมาครับ โยโดนกี่พลังพอดี สวนซะเลย โอ้แถมเอสอีกแม่งแถมทุกตัว ไม่กลัวแล้วสะท้อนมาเลย เป็น undead รู้จักไหม รู้บัฟมาครับ โอ้แทโอเกิดครับ โอ้ดีกลางโล่ครับ เขาได้โอกาสอีกหนึ่งทีครับ โอ้เร่ง turn พอดีแม่งเอ้ย ไปโดนท่าเร่ง turn ครับ อย่างนี้ late game เอาอะไรไปสู้ลิง ลิงแทโอ เคลียร์เอสไปก่อน คุยมาแล้วท่าบน ขอให้เจไอรีนแคล้วคลาดแล้วกันนะครับ โดนแล้วเรียบร้อยตัวหลังสองตัวหาย แน่นอน เจไอรีนออกท่าล่าง เคโดนลิง โอ้ลูดี้ไม่มีโล่อ่ะชิบหายแล้ว ลูดี้ไม่มีโล่ โดนเลย กายออกท่าบนท่าล่างก่อนแล้วก็พอมันเกิดลุ้นออกท่าบนนะ โอ้อย่างนี้ดี้มึนก่อนเลยเรียบร้อย โดนลิงลุมเติบ ใช่เหรอ เฮ้อ หนึ่งสองครับหลังพิงฝา
잡음이
เจอคุณบอดี้นายฮะ เป็นทีมตุ้มนะตุ้มเจฟลูดี้นะลิงแล้วก็เอสนะ ไม่มีคิดนะใส่เป็นเอสนะ เสียวโดนลบจังเลยโอเคลบลูดี้ล่อไปแล้วหนึ่งที หนึ่ง turn สอง turn ครับ แต่กระพริบไม่ได้ damage โอ้ยยิ่งหายแล้ว โดนตั้งมาแล้วฮะ เคลียร์ตุ้มทันไหม ประเด็นคือเคลียร์ตุ้มทันไหมฮะเดี๋ยว cooldown มันจะวนมาแล้วฮะ โอเคโอเคคนละท่าตกใจ ตกใจเลยบอกตรง cooldown ตุ้มมันจะวนมาแล้ว ต้องเคลียร์ใน skill นี้หรอมั้งฮะ จะเอาล่อตุ้มต้องเคลียร์ skill นี้เอา stun ก็ได้มา โอเค ยังรอด ดี้ยังยืนได้ยังอดทน โดน late game ลิงไม่น่ารอดเท่าไหร่ ไป ดูดิหายหน้าไหม้ไปแล้ว แทโอลุกเร็วลูก ลุกเร็วลูก ไม่ลุกเดี๋ยวตายกันหมด โดนเร่งเธอเรียบร้อยอะ โอ้โหเผาแต้มออกสื่อหนึ่งสามฮะแมตช์สุดท้ายครับ บูจัด กูหน้าหน่อยกลับขึ้นไปสี่พันหกหน่อย เป็นทีมโอ้โห แฮโอสี่สิบลินสี่สิบสไปสี่สิบ ลิโป้สี่สิบเอสสี่สิบเยสเค ทีมตัวพิเศษหรือเปล่า แทงโป้ไม่เป็นไรฮะมีบัฟสไป มาแล้ว โคตรชี้ รูดี้หายเลย เร่งเทิร์นล้างบัฟไปก่อน สลับแผนต่อ ไอโหด ติดไหมโอเคติดแล้ว โดนเร่งเทิร์นซ้ำเรียบร้อยฮะเลี้ยงมาจากบ้าน คิวเลี้ยงมาจากบ้าน คุยอะจะคุยอะ ไทโอเร่งเธอหน่อยไว้ลาย อือหือผิดท่า นั่นไง เรียบร้อยฮะ โอ้โหยับยุยี่ยิ่งกว่าผ้าไม่รีดหนึ่งสี่ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะอารีนาเลเทะ ไปดูนะฮะกิววอลตอนนี้เป็นไงบ้างฮะผมยังไม่ดูเลย โอ้น่าจบแล้วมั้งเหรียญเกลี้ยงเลยอ่ะแปดสิบสี่ นะฮะใครเสียเหรียญเนี่ยในกิว ประจานหน่อยกูรู้เปล่าวะ อ๋อคุณโลดโดนไปหนึ่งเหรียญนะแล้วก็คุณน็อตโดนไปหนึ่งเหรียญนะฮะ ก็ไม่คิดมากตีบ้านหนึ่งบ้านสองแถมไปเลยแล้วกันนะครับ
너희들은 날 섬기게 될 거야.
เด้งเชียวบ้านนี้ กัน damage ได้ฮะ ไม่โดนสถานะ สไปตุ้มอยู่ครบฮะ กลางโล่ฮะ รีรอก่อน รีรอ จะคุยยามาแล้ว เรียบร้อย ออโต้ สวัสดีจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสไปล่วงไหม โดนใบฮะ ไม่ติดฮะ ไม่เข้าด้วย มีตุ้มนะ สวนใบครับ โยไปเรียบร้อย ตันหรือเปล่า ตันครับ mission คือต่อให้ไม่มีเหรียญเราต้องได้ประมาณสามเหรียญ เจ็ดนาทีห้าตัว ทำได้ไหม น่าจะได้นะ นี้เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย ตบเด็กเตะม้าท้าหญิงต่อย ถนัดถนัด ลง arena ง่อยแดก ไปต่อบ้านสองเลยครับ เอ่อ บ้านนี้เป็นนาจานะ แถวโอสี่สิบเหรอ อ่า ขอลองหน่อย ดีไหมวะ อ่า เพื่อคนดูนะฮะ จริงๆควรจะตีบ้านชัวร์กว่านี้ เพื่อเอาชื่อเสียงนะฮะ แถวโอสี่สิบฮะ โอ้ย เอ้ย ไม่ใช่แถวโอดิ แถวโอมันจะลงมาได้ไง กีดำ เออ ก็มือเอง กีดำนะ โทษทีนะ ก็ว่ามันแบนแทโอ งง ลบโลไปครับ มาครับ โดนกินกันครั้งไปรัวๆเลย จิ้มโดนอาจารย์เนี่ย ไม่น่าแย่ถึงแพ้นะ ห้าตัว damage ไม่ได้แต่แข็งครับ แข็งครับ นี่ไง อืม ฟาดเกลี้ยง มาแล้ว สลับหน่อย โดนขึ้นซัดฮะ สามสองโดนอาจารย์สลับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ โอ้ย จะตายไหมเนี่ย เรียบร้อยฮะ อาจารย์ skill หมดนะ อยู่ที่โดนสะท้อนตายหรือเปล่านะ กับเวลาอันน้อยนิดนะฮะ แล้วก็ยังรีรอกลางโล่นะ โอเคฮะ ถ้ามีก็ได้สามนะครับ ตามเป้าทั้งนั้น เออเมาตอนแรกแม่งดูเป็นไทโอได้ไงวะ โอเคครับ ก็จบไปนะสำหรับ Arena อี พี นี้นะ ก็เละเทะนิดนึงนะฮะ มากู้หน้าในคิววอลแล้วกันฮะ เจอกันใหม่กับแมตช์มันๆอย่างนี้นะฮะ กับ Arena ของ kimojung เลยครับ เจอกันครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ